สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกำพล Channel นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกินดีครับพี่คิว
มาเก็บมะยมกับมะม่วงตำกินครับ
วันนี้เราก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะว่าคลิปนะครับ ก็มาทำคลิปที่สวนอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกินกันเนาะน้องไอคิว ไปกันเลยครับ นี่ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะยมนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะครับ เรามาเก็บข้างหลังกันเนี่ยต้นมะยมเยอะแยะเลย มานี่คิว
ลูกเก็บนี่ไง
นี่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  นี่เรามาเก็บกันตรงนี้นี่ เอาเยอะๆเลยเด้อ ตรงนี้มาเก็บมา ถึงเก็บถึงไหมนะ คิวเก็บต่ำๆก็ได้ อืม นี่ ตรงนี้เยอะๆเลยนะครับ ทุกคนนี่มาดูนะครับนี่ เยอะมากเลยนะครับ อย่าให้เหลือนะครับ
นี่ครับ นี่
ไหนครับ
นี่ตรงนี้
อ่ามามาตรงนี้เลยครับทุกคน นี่ เยอะมากเลย นี่ โอเค
หมดแล้ว
มาเลย ยังไม่พอนะครับ นี่มาดูกันนะครับ ทุกคนมาดูกันนี่ นี่นะครับมะยมเราก็จะเก็บเพิ่มอีกนะครับ ตรงไหนอีกครับ น้องไอคิว
มันสูงเดี๋ยวผมเก็บเอง
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ หมาเห่า ตอนนี้หมาเห่าไล่แล้ว หมดยังครับ
เฮ้ย เข้าตัวหมดเลย
ฮะ
เข้าตัว
เอาตัวหมดเลย
โอ้ย
อ่า หมดเหรอ
ครับ ไม่ใช่ครับ
อ่า
เมื่อกี้มะยมเข้าตัว
เมื่อกี้มะยมเข้าตัวพี่ไอคิวนะครับ ทุกคนนี่
มาทางนี้
วัตถุดิบเราก็ได้แล้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็นมะยมนะครับ พอที่จะตำกินกันนะครับ วันนี้โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บมะม่วงกันนะครับ ทุกคนมะม่วงเป็นมะม่วงเขียวเสวย
นู่นนู่น นู่นอันนู้น
ทุกคนมาดูเด้อ
ไปที่
นี่มาดูก่อนครับผม ว่ามะม่วงใหญ่แค่ไหน นี่นะครับทุกคน ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราไปทำกินกันเนาะ
อืมเดินทางนู้นเลยทางนู้นมีทางให้เดิน
ไป ไป
ทางนี้เลย
ตอนนี้ตำได้ละเอียดแล้วนะครับทุกคน ทีนี้เราก็มาใส่เครื่องปรุงกันนะครับ อ่ะพี่ไอคิวครับผมเดี๋ยวให้พี่ไอคิวใส่เครื่องปรุงนะครับ
ครับ
อ่ะพี่ไอคิวใส่พริกผงก่อน เปิด
กี่ช้อนครับ
แล้วแต่น้องไอคิวเลยครับ ใส่นิดนึงก็ได้ครับ
อืม นี่นะ
อ่าพอแล้ว แล้วก็มีอะไรอีกครับใส่มา
โยโย
นี่อะไรครับนี่
ผงชูรส
ผงชูรส มา
อืม
อ่ะใส่เลยครับ
นี่น้ำตาล
น้ำตาล
ทราย
น้ำตาลทราย นี่ฝีมือของพี่ไอคิวนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าจะอร่อยแค่ไหน ต่อไปก็จะเทใส่จานนะครับ เดี๋ยวให้พี่คิวเทใส่จานนะครับ มาพี่คิวถือ
โอ้ไม่น่าเลย
โอ้ยน่ากินมากนะครับทุกคน อืม
โอเค นี่
ตำมะยมเสร็จแล้วครับ
เอาผ้าอันนู้นมาไออุปปากอีก ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับต่อไปก็จะตำมะม่วงต่อนะครับ ต่อไปเมนูที่สองเรามาสับมะม่วงก่อนนะครับ
พอแล้วครับผม แค่นี้แหละครับผมใส่
กระเทียมต่อ
อย่าเพิ่งใส่กระเทียมลูกเพราะว่าเราต้องตำตรงนี้ให้มันละเอียดก่อนเนาะ
กระเทียมครับผม
อืม อ่ะเสร็จแล้วครับน้องคิวต่อไปใส่อะไรครับผม ต่อไปเราใส่นะครับพี่คิว
ผงชูรสครับ
ใส่มาเลยครับ อืมใส่เยอะแค่ไหนครับ
ให้สองช้อนครึ่งครับ
สองช้อนครึ่ง โอเคพอแล้วครับผมแล้วก็มีอะไรอีกครับผม
ต่อไปก็น้ำตาลต่อครับ
น้ำตาลใส่น้ำตาลมาเลย สูตรเด็ดก็น้ำตาลนี่แหละครับ ใส่กี่ช้อนครับ
สองช้อน
สองช้อน พอแล้วทีนี้ใส่อะไรอีกครับ
ต่อไปก็ใส่สองอันนี้ครับ
คืออะไรครับ
อันนี้
อันนี้คืออะไรน้ำปลาร้าต้มสุก
น้ำปลาร้าต้มสุกส่วนอันนี้
อันนี้แหละครับ
น้ำปลาครับ
ครับผม มา ใส่น้ำปลามาเลยครับ ก็ใส่อะไรเพิ่มไหมครับ
ก็มีแค่นี้แหละครับ
ครับ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้า ใส่อีกครับนิดนึง พอ ต่อไปก็ตำเครื่องให้เข้ากันนะครับ อ่ะพี่คิวใส่มะม่วงมาเลยลูก ฝีมือน้องคิวนะครับทุกคน อืม พอหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว ต่อไปก็ตำเลยนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวให้พี่คิวตักใส่จานเลยนะครับอ่ะพี่คิวชิมดูก่อนลูก
ครับ
ปลาแซ่บไหม
ผมหู้ครับ
แซ่บไหม แซ่บอืมเดี๋ยว ขอกินบ้าง จะอร่อยแค่ไหน อือหือ ครับครับทุกคนเยี่ยมมากเลยครับ เสร็จแล้วครัับ
เสร็จแล้วคร บ ช่วยฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องไอพี่ไอคิวด้วยนะครับ
อย่าลืมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับพี่ ไอ คิว ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับพี่ ไอ คิว สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ